สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบางม่วง ได้มาร่วมทำกิจกรรม โครงการพัฒนาเครือข่าย ศักยภาพ งานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านบวรนะคะ ร่วมกับวัดบางม่วง ร่วมกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ภายในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี้นะคะเราได้มาเริ่มทำงานโครงการเป็นครั้งแรกนะคะที่วัดบางม่วง แล้วก็ได้ให้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน8รูปนะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วย วันนี้ก็จะมีตั้งแต่ ซักเขียนชื่อนามสกุลจริงตามบัตรประชาชน ชื่อที่เป็นฉายาของพระ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงนะคะวัดความดันของพระนะคะรวมถึงสอบถามเรื่องโรคประจำตัว และซักประวัติอื่นๆเพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลที่อนามัยต่อไปนะคะ
50 โล
จุดนี้นะคะ
ไม่เราแว่น ได้
ชาวโรนะคะ พระเลขา และก็พระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปที่วัดบางม่วงค่ะ เรียนคุณหมอนภารัตนพงศ์คุณหมอบุญเอื้อพิกุลทองนะคะ และก็สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะธมนทรมุมบ้านเศร้า ประธานอสม วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบางม่วงค่ะ วันนี้เรามีส่วนร่วมในโครงการกันนะคะ คือได้จัดทำโครงการพัฒนาเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้วยบวร ซึ่งบวรก็คือบวร เป็นการทำงานแบบบูรณาการ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 สถาบันหลักๆ คือบ้าน วัด โรงเรียน แล้วก็เพิ่มโรงพยาบาลมานะคะ ที่ผ่านมาเราได้ไปทำที่โรงเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ วัดบางม่วงยังไม่เคยได้เข้ามา วันนี้เป็นโอกาสดีและเป็นครั้งแรกที่เราจะมาเริ่ม โครงการกันนะคะ ซึ่งโครงการบวรเนี่ยจะเป็นโครงการที่ไม่อยากให้หายไปจากสังคม เพราะตอนนี้สังคมของทุกๆที่ก็ปั่นป่วนพอสมควร ในสมัยก่อนโครงการบวรหรือบวรเนี่ยจะเป็นโครงการที่ยึดหลักจิตใจของทุกๆคนเป็นศูนย์รวมของที่บ้านที่วัดที่โรงเรียน จุดประสงค์วันนี้เราก็หวังว่าเราจะรักษาเครือข่ายบวรให้ยั่งยืนตลอดไปนะคะ บัดนี้นะคะถึงเวลาสมควรแล้ว ขอโอกาสนิมนต์นะคะ พระวัชรพลเตชวโรนะคะ ขอให้ท่าน ได้มีเมตตาให้โอวาทนะคะ และก็ให้ข้อคิดดีๆในการทำงานระหว่างของอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกท่าน แล้วก็เครือข่ายบวรค่ะ นิมนต์นะคะ
ทุกท่านอาตมาภาพในนามของพระภิกษุสงฆ์ของวัดบางม่วงขอ อนุโมทนาบุญกุศลในการทำโครงการพัฒนาเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้วยเครือข่ายบวรในครั้งนี้ที่ได้ มี คุณหมอและคณะอสมมาแนะนำ เรื่องสุขภาพการดูแลสุขภาพหรือเรื่อง การบริโภคหรือโรคภัยไข้เจ็บให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ในนาม พระภิกษุสงฆ์ วัดบางม่วงอาตมาภาพขอ ให้คุณโยม จงทำงานและปฏิบัติหน้าที่ โดยมีความ สุขสวัสดี และ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในครั้งนี้อาตมาภาพก็ขอเจริญสุขให้คุณโยมมีความสุขสวัสดีในหน้าที่การงานทุกคนทุกท่านและขอเปิดโครงการพัฒนาเครือข่ายผู้บริโภคบวรณวัดบางม่วงแห่งนี้สาธุเจริญพร
สา ธุ ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะคะคุณหมอนภาค่ะนะคะ ซึ่งคุณหมอนภาจะให้ชมวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอที่ดีมากเลยค่ะ ชื่อวิดีโอคือภิกษุสงฆ์ค่ะ
ค่ะ นมัสการนะคะค่ะ วันนี้ค่ะก็คือในฐานะที่มีโอกาสนะคะได้เข้ามานะคะในเรื่องของงานคุ้มครองผู้บริโภคและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนค่ะก็เลยมีคลิปวิดีโอนะคะที่เกี่ยวกับการบริโภคอาหารนะคะของพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับ จากญาติโยมนะคะที่มาถวายท่านนะคะก็เลยวันนี้ค่ะด้วยความที่ ญาติโยมนะคะที่เขา ประสงค์หาอาหารนะคะดีๆนะคะมาให้มาถวายท่านนะคะก็เลยอยากที่จะ มีคลิปนะคะที่จะให้สื่อเรื่องของการตระหนักนะคะในเรื่องของการบริโภคนะคะซึ่งอาจจะเป็น เรื่องของภาวะของสุขภาพนะคะท่านในอนาคตนะคะเลยอยากจะฝากคลิปนะคะที่ได้รับ การความรู้จากมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะคะส่วนน้องๆนี้นะคะ ต้นคู่นะคะก็คืออยากที่จะให้ท่าน เหมือนพี่นะคะก็คือตระหนักเรื่องของการบริโภคนะคะอาจจะในบางอย่างนะคะก็คือเราอาจจะต้องพยายาม พิจารณานะคะว่าอาจจะบริโภคไปแล้วเนี่ยค่ะอาจจะเรื่องของการรับประทานไปแล้วทำให้มีโรคประจำตัวหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาหารหวานมันเค็มพวกนี้ค่ะยิ่งอร่อยมากๆนะคะก็จะมี ส่วนนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องของพฤติกรรมของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะที่น้ำปานะนะคะที่
อะไรพระไม่ได้พระเลือกไม่ได้ใครให้อะไรมาพระก็ต้องฉันหมดถูกไหมคะหมูพะโล้หมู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 อะไรเงี้ยเราอะรู้สึกว่าอยากทำของที่เราชอบของที่เราอยากกินมาถวายนี่คือสิ่งที่เราคิดผิดนะคะพระก็ต้องรับทำสิ่งที่เรานำมาถวายเพราะฉะนั้นเวลาเราจะถวายอะไรพระอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะมีอยู่ในแผนเลยว่าเราจะมาแชร์กันวันพระว่ายังไงให้ญาติโยมค่อยๆซึมไปทีละนิดนะคะต่อไปนี้นะคะจะเป็นการทำแผนโครงการค่ะนะคะการพูดทำแผนโครงการเครือข่ายบวรก็หมายความว่าเราอยากให้โครงการนี้ไม่ได้จบแค่วันนี้ อยากให้โครงการนี้มีต่อไปในงบประมาณปีหน้า 2569 อยากรู้ว่าทางวัดอยากให้เราทำอะไรเราเองอยากเข้ามาทำอะไรที่นี่ขอเป็นพระก่อนดีกว่านะคะว่าทางพระอยากให้ทางอสมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทั้งหมดเนี่ยมา จุดอะไรที่นี่จุดประกายอะไรที่นี่ที่พระพอที่จะ คิดว่าช่วยได้นะคะ จุดสถานที่ที่วัดมีจุดอะไรสถานที่ตรงไหนที่คิดว่าเหมาะสำหรับที่เราจะทำเป็นศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคได้หรือเป็นจุดรวมในการเผยแพร่ความรู้ให้คนที่มาวัดได้รับรู้ได้ นะคะ ขอหนึ่งจุด จุดเผยแพร่ จุดเผยแพร่ความรู้ทางด้านสุขภาพ
คืออันดับแรกที่อาตมามีความคิดเห็นคือ อยากให้ทางอสม.หรือสถานีอนามัยเข้ามาดูแลสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ อย่างน้อยมีการมาตรวจ วัดความดัน หรือตรวจสุขภาพ เดือนละ1 ครั้งก็ยังดีเพื่อติดตามผล เพราะ อาตมา รักษา โรคความดันโลหิตเนี่ยมีผลกับการที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบาก คือเนื่องจาก ทางโรงพยาบาลไม่มีสถานที่ชัดเจนสำหรับพระภิกษุสงฆ์
เป็นช่วยที่ทุกคนก็ได้ค่ะ
ใน
อสมมีกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายอสม ร่วมกับเครือข่ายในการที่จะเข้ามาเผยแพร่ความรู้อย่างเช่นปิ่นโตสุขภาพ ข้อ3จะเป็นเรื่องปิ่นโตสุขภาพนะคะ คือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวก่อนอย่างเช่นมาให้ความรู้ญาติโยมว่าอาหารที่จะนำมาถวายพระอันนี้พระซีเรียสไหมคะถ้าผมทำไปทำมาเดี๋ยวหมูไม่มี
จริงๆข้อนี้ดีมากครับข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องอาหารในปิ่นโตเนี่ยบางครั้งยกตัวอย่างอย่างเช่นวันพระ ใหญ่ๆเช่นวันวิสาขบูชาหรือว่าเดือน 10อะไรเงี้ยครับปิ่นโตมันค่อนข้างจะเยอะหรือว่าวันพระธรรมดาก็เหมือนกัน บางครั้งด้วยความที่เกรงใจโยมเช่นสมมติว่า ผมรู้จักกับบ้านนี้อย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะมายืนกดดันเลย เจ้าตักไปเลยนะ
ใช่
ขอตักไปเลย ใช่ครับเจ้าคือบางครั้ง
ภาพที่ปลอดภัยอาหารอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมีส่วนที่ให้ความรู้ไปเรื่อยๆอาจจะเอาเอกสารอะไรมาทิ้งไว้อะไรเงี้ยค่ะได้ไหมคะ นะ
ปกติแล้วทางกลุ่มอสมนะครับจะมีเหมือนโครงการเป็นเรื่องสาธารณสงเคราะห์อะไรนี้มีไหมครับ
สาธารณสงเคราะห์หมอเอื้อเรามีไหมคะหมอเอกหมอนภาคะสาธารณสงเคราะห์เรามีไหมคะ ไม่มี
ยังไม่มี
ความหมายคือ
คือ สาธารณสงเคราะห์เนี่ยคืออาจจะทั้งตัวญาติโยมเองหรือว่า
พระสงฆ์
พระสงฆ์ด้วยในวัด ไม่ว่าจะอย่างเช่นยกตัวอย่างหลวงพี่อ่ะหลวงพี่ลูกเนี่ยแกเป็นความดันนะ การไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวก หลายครั้งเขาไปแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยอยากไปอาจจะมาช่วยสงเคราะห์เรื่องอย่างเช่นว่า รับยาที่อนามัยอย่างเงี้ยได้ไหมครับยกตัวอย่าง รับยาความดันอย่างเงี้ยมันมี
เราเคยมีช่วงโควิดนะ เราเคยมีโครงการช่วงโควิดแต่หลังจากโควิดเนี่ยยังไม่ได้มีอันนี้เดี๋ยวจะรับเรื่องไปก่อนนะคะว่าเราจะทำยังไงกันดีนะคะ ที่หมดคือจะรู้เลยลักษณะการทานของเราทั้งหมดหมอจะมาให้ความรู้การดูแลสุขภาพเรา1 ปีเต็มนะอันนี้หนูขอส่วนตัวอาจจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยก็ได้เอาเป็นเคสตัวอย่างนะคะแต่มีโครงการดีๆให้ก็ลองเปลี่ยนเบมาทางนี้บ้างว่าเผื่อมันอาจจะดีขึ้นหรือหายขึ้น
เดี๋ยว ยากคุณโยมอย่าลืมเรื่องอาหารการขบฉัน พระภิกษุสงฆ์ไม่สามารถเลือกซื้อขบฉันเองได้
ไม่ต้องค่ะพระภิกษุสงฆ์ไม่ต้องพระภิกษุสงฆ์สามารถ
ก็ตอนนี้นะคะอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะคะได้มาร่วมกันตรวจเครื่องสังฆทานของวัดบางม่วงค่ะว่าสังฆทานที่ได้เนี่ยมาดูเลยหมดอายุไหม expire ไหมหรืออะไรไหมนี่ไงเราก็จะมาตรวจกันอย่างละเอียดเลยนะแล้วเรามีตัวอย่าง expire บ้างหรือยัง
ยังอันนี้มันมีแต่วันผลิต
วันผลิต
แต่ไม่มีวันหมดอายุ
ก็เดี๋ยวจะขอฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่มาทำบุญที่วัดนะคะพยายามจัดสังฆทานมาเองดูวันหมดอายุดูฉลากข้างๆด้วยนะคะว่าเหมาะสมที่จะให้พระ รับเครื่องสังฆทานไหมนะคะจัดเองดีที่สุดค่ะ ดูไฟฉายนี่ก็ไฟฉายที่เขามาถวายสังฆทานนะคะมาส่องดูค่ะฉลากหมดอายุหรือยัง
ไม่เผื่อส่งยุงได้ด้วยเดี๋ยว ใครรับผิดชอบวัด
นี่น่าเอ็นดูนี่พอแกะแล้วนะดูนะมาให้พระนะเวลาเ
อสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบางม่วงวันนี้ได้มาทำงานเครือข่ายบวรที่วัดบางม่วง ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดบางม่วงทุกๆท่านนะคะเสียงที่ท่านได้ยินนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะคะของอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบางม่วงค่ะวันนี้เราลงพื้นที่นะคะลงพื้นที่ให้ความรู้นะคะแก่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของอาหารปลอดภัยค่ะนะคะเนี่ยขับเคลื่อนงานโดยอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนนะคะ ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบางม่วงค่ะเดี๋ยวจะตั้งขบวนค่ะรอแป๊บสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางม่วงทุกๆท่านนะคะเสียงที่ท่านได้ยินนี้นะคะเป็นเสียงของอสม.วิทยาศาสตร์สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบางม่วงค่ะวันนี้นะคะเราลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ของตลาดบางม่วงนะคะก็จะมาดูเรื่องอาหารปลอดภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพยารักษาโรคและเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ก็วันนี้มาเยี่ยมทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางม่วงทุกๆท่านนะคะเสียงที่ท่านได้ยินนี้นะคะเป็นเสียงของอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนวันนี้เราลงพื้นที่ให้การประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ลงเยี่ยมเยียนทุกๆท่านนะคะพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยค่ะขายดีไหมคะคุณป้าฝนตก นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางม่วงทุกๆท่านนะคะเสียงที่ท่านได้ยินนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะคะของอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนจากสถานีอนามัยบางม่วงค่ะนะคะได้ตระหนักรู้ถึงความปลอดภัยและก็ร่วมกันดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะ หนึ่งนะคะกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางม่วงทุกท่านนะคะ จากการที่อสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ลงพื้นที่หลายๆ ครั้งแล้วก็เก็บตัวอย่างอาหารไปตรวจนะคะก็ขอชื่นชมนะคะตลาดบางม่วงนะคะเพราะเราตรวจไม่ค่อยพบอะไรนะคะยกเว้นในเรื่องของน้ำมันอย่างเดียวนะคะก็ขยันเปลี่ยนนิดนึงนะคะเพราะน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพนะคะมีสารโพล่าและก่อให้เราเกิดโรคมะเร็งและอื่นๆนะคะแต่ที่เราไปตรวจสอบก็จะไม่ค่อยมีอีกอย่างหนึ่งทางผู้จำหน่ายเองพ่อแม่พี่น้องเองก็ไม่รู้ว่าน้ำมันที่ตัวเองใช้อ่ะมันเกิดโทษหรือเกิดประโยชน์ยังไงอันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจกันนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของคนตำบลบางม่วงทุกๆคนค่ะ น้ำอะไรคะที่เราไปเก็บตัวอย่างมาน้ำปล
อันนี้ก็น้ำปลานะคะ แล้วก็นี้เป็นน้ำกุ้งค่ะ
น้ำกุ้งใสนะ
ค่ะ แล้วก็น้ำปลาหมึกค่ะ
อันนี้น้ำมันที่ทอด
น้ำมันทอดไก่ค่ะ
อันนี้เป็นการเก็บผลิตภัณฑ์ตัวอย่างของอาหารในตลาดนะ เดี๋ยวจะทำการทดสอบอีกครั้งค่ะ มาถามทดสอบอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของบางม่วง น้ำนี่น้ำอะไรคะ
น้ำกุ้งค่ะ
อะไรคะ
ขวดฟอร์มาลีนค่ะ
โอเคค่ะ แล้วอันอื่นอีก
อันน้ำมันทอดซ้ำขวดโพล่าค่ะ
สามโพล่านะคะ อันนี้ฟอร์มาลีนหมด
ใช่ค่ะ
ฟอร์มาลีนหมดแสดงว่าใช้ได้นะคะที่ทำงานจริงๆนะสองโปรเจกต์แล้วโรงเรียน แล้วนี่วัด แล้วนี่ก็ลงตลาดอีกพื้นที่เนี่ยสามโปรเจกต์เลยนี่ความสำคัญของอสมวิทยาศาสตร์เรามีสองรุ่นแล้วนี่รุ่นน้อง โอเค
หล่อนะ
อืม
เราคนหล่อ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร